ยาเองก็สิเอาบ่โทษยาโนให้คือเก่า
ซ้ำนั่นละมองมันแล้วนะครับ
หวังว่าแล้วค่ะ
บ่ต้องคิดยังมากไม่นะครับใจจอย
ขึ้นบ่ออกกาวเบอร์โทรกูนั่นให้นะ
ราคาบ่
เอาคือส่วนลวดแต่สา
วัดสวดลวดจังไหนนอกจากนั้นก็ว่าหมดเวลาตัวมึงสิมึงกูออกตีไหน
เปลี่ยนศิลปินให้เขาเปิดตัวให้เขาเอื้อนให้เขาเชิญสักก่อนประมาณว่าสุลุยสุไลคือจะขึ้นกระคืนนะ
เอ้าแม่คดซ่อนหยังโพดแทไงเนาะ มาแถ่คดซ่อนอยู่หันมาสิได้ออกจากเทียบ่นั่น แต่กูฟังมาเนี่ยอันนี้ลองว่าเขาขี้มันกับพ่อแห้งแล้ว
เด้อมึงอย่าหาว่าเด้องานของคอปเตอร์
เอา
นั่งเอกหมอลำเก่าดิมึง
กูสิว่าบ่ว่าก็ได้กูได้ค่าตัวแล้ว
โอ้
จังสี่
ได้จักบาทแม่ติ๊บน่ะ
ได้40 บาท
เอาแม่ข่อยเอา
เอาไปโลด จังสี่ดอกสา
ไม่ยัง
ก็สิว่าเขาขี้บางหันเนี่ยแล่หน้าแล่หลังอยู่ว่าสันว่า
เอาจากเรียนบ่เรียนบ่หูจังหอดว่าเพ่งจากของบ่บ่ท่านแม่นบ่ท่านแม่นเพ่งกูพะ
ล่องละตีล่องละตีพะนะ
เป็นบ้าอยู่
มึงบอกว่าตลกออกตอนอันแง่คอปเตอร์
แม่น
กูก็บ่รู้ว่าเพลงแง่คอปเตอร์เพลงไหนกูนั่งขี่อยู่ผุนจักชุดว่าชุดกูแฟวแล่นออกมา โอ้ยเนาะ แป๊ดออกมารอบนี้ พี่น้องก็ยังซ้ำเก่า
ก็ซ้ำเก่าอยู่
ตอนนี้เพิ่นก็สองกิจสองใจ
มา
ว่า
สิออกมาเบิ่งเฮ้า กับสิออกไปแลกกระซื้อเพื่อสิไปสมองไหน นี่สินะ ก็เลยบอกพี่น้องว่าบ่ต้องไปแลกดอกกระซื้อนะมันบ่แม่น
เป็นหยัง
เอาพ่อใหญ่อันนั้นไปเอาเรือคอยไปสัมผัสมาแล้ว
ว่า
มองพอเห็นนั่นอยู่มองจอดเรือมองอันเอียงก็มองต้นแง่งต้นสำสานั่น
เออ
พ่อใหญ่อันนั้นไต่โค้มเสียเอาเรือมาจอดเข้ามาไต่ไฟเรือกระต่ำต้นสำสาทนต้นเนาะ พ่อใหญ่อันนึงเมาเราไปเห็นกันว่าพี่กระซื้อแบบนี้ โพสไปแบบนี้เฟซบุ๊กแห่งเร็วขี้เอเตอร์มือใหม่นั่นแห่งคัก อยากจะมามีคลิปลงบัดดีค่ะบัดดีค่ะทุกคนตัว
มันบ่จังหยังได้สา
ไม่หยัง
จังหมองซุ่มแต่งรูปใส่นี่แม่เฮ็ดคัก
จังว่าเอานากูไปใส่เนาะ
อันมาแต่เป็นเว้นน่ะดิ ไปหาสื่อเบิ่งเรื่องกระสือติ
แม่แต่ไปเว้นไปแล้วไปสืบเบื้องแล้วเกือบเป็นออกแม่บ่ได้
เป็นหยัง
รถกูจมน้ำอยู่ทางสีขวบไปทางคันโทษ กูหามองไว้รถออกมากับบ่ได้ อันแปลกเลยเด้อคันในยินเด้อเอาดินมาถมให้มันทอกันเน่เพราะได้ผ่านไปง่ายๆเนี่ยทางคันโทษกระได
มันถมมันกระถ่วมคือเก่ามันเป็นอันนั้น
กัน
หางเปล่าอยู่หั่นนั่น
นี่ละรถกูได้แพ้เครื่องรอบนึงกะย้อนอันนี้แหละ นอนน้ำท่วมเป็นบ่น้ำเปล่าขึ้นท่วมมานี่ท่วมแม่ GPS ละแพ้กูรัดมานี่ กูแถมว่ากูกระโพดลงนี่ จากท่ากันโทมาสีธาตุรถผ่านได้ไหมไปเลยค่ะสบายมาก
กูอยากเห็นหน้าอีนั่นเด้อีมาคอมเมนต์
ซ้ำนั่นแหละ จักรถปอแต็กตึงจะรถวี่บอได้ไปลากรถขึ้นจากน้ำซอยกูเมื่อนั้น
กูรู้แล้วผู้ใดไปคอมเมนต์
ไป
คอมเมนต์ทุกโพสต์คอมเมนต์ทุกไลค์คอมเมนต์ทุกวิดีโอ
ผู้ใด
นั่นต่ำโคกงวย
อีนัด
กูไปเลี่ยนเห็นคลิปที่ไหนเป็นกระแจเนี่ยปั๊บปั๊บนั่นไม่ไงฮาไปคอมเมนต์เขาอีกแล้วกูว่า
ว่าเป็นผู้นี่ที่ถอดจิตถอดข้อไปเมื่อนั้น
สายกดหัวรอบอ่ะเนี่ย
แม่ง
ไม่ไงอู่ร้านตัดผม
โอ๊ยเอ้าบันนี้ว่าเบาหลายเด้
เอาไอ้เงี้ย
มือนี่เป็นคู่ได้มือนี่
เจ้
เออเป็นคู่นี่ล่ะนี่อยู่โรงเรียนอนุบาลศรีธาตุเท่านี่ล่ะ
เอาไปได้สอนอยู่กศนนี่จี
เออลูกบอกไหนเบายากกูฟาดเอาอย่างเดียวเด้
บักกอบเตอร์เด้อก่อนหมูเลย
จังไหนเด็กน้อยใช้บ้านนี่จะได้จะบ่หูจักคว่ำ
เอา
จะได้กูแยงไปจะได้จังมากะโถยกะโถยกะโถยว่าซั่น
เอา
กะเทยซื่อๆกูบ่เครียดดอก
เขามาจะไหนต่อบัดนี้
กะเทยเถ่านี่แม่กูเครียดหลาย มาว่าแต่เด็กน้อย
เอาไปหยัง
ไก่ มาว่าแต่เด็กน้อยหูแจ๊กกะเทย
อหย่าง
ไก่บัดนี้กะจังให้จังให้
เอาใกล้กับหูจักกระเทยตีเดียวดิ
โอ้ยกูแยงไปใจจังห้องขึ้นบักแห้ง
ห้องจังไหนล่ะวะ
อ้าว
กูโยยซะเนาะสะดอกกูโยยซะเนาะ
ไก่สีถาดต้องเป็นดอก
เบาดู
ไม่หยัง
สา
เบารุ่น
แม่หมอลำเขากินเหล้าบ่ได้
แมน
กินเหล้ามันสิหีเหม็น
เอาให้นักดนตรีเนาะแม่เนาะ
เออเอาใกล้ๆให้นักดนตรีนั่นแหละ
อาจารย์แม็ก
เอ้า ไก่ มึงขับรถได้บักแผกมึงเสียกูไปเป็นยังไปจังไหน
มาเป็นหยังปล่อยมันแลนไปเองเลยลน
ตั้งแต่บ่เมากับแพ้กูขี่เล่นขวาอยู่ไหม
<laughs> เอา นี่ละนี่ละคือกันเอาสิ
ไม่ยัง
ก่อนสิเอาเรื่องเป็นคู่ให้งานคอปเตอร์ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทั้งไรสักวันแล้วครับจะสิลงไปพักผ่อน
เอาขอบคุณนะเม
ขอบคุณค่ะ
ตั้งสติแล้วตั้งสติตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆขอบคุณดีๆเออตั้งสติดีๆ
เมากัน หาขี้อยู่บ่สา เอา1 2 3 4อาจารย์แม็ก หาขี้เนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้องชาวบ้าน อำเภอศรีธาตุเนาะ
ครับเราโดยรวม
และสวัสดีค่ะพี่น้องทางไลฟ์สดค่ะสวัสดีค่ะแม่เจี๊ยบสวัสดีค่ะพ่ออาร์ตสวัสดีค่ะแม่อ้อยแม่เล็กหรือแม่ยลดาแม่ทุกคนด้วยค่ะเด้อที่ support ค่ะแม่แม่บ้านดุกดิกทุกคนนะคะที่ support น้องคอปเตอร์ถามว่ามีแม่แม่บ้านดุกดิกค่ะ หรือว่าพี่แม่ทุกคนค่ะกับว่ามีไลฟ์สด EP 3ไลฟ์สดสัญจร on tour
ครับ
น้องคอปเตอร์ EP 3
ครับผม
ง่ายๆก็คือไล่สดจอนจัดนั่นแหละ
ค่ะฟังแต่แม่เจี๊ยบเด้อแม่เจี๊ยบขอบคุณในหลายเด้อค่ะยาขอบคุณในหลายที่จัดไลฟ์ให้ลูกชายครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณแม่แม่ทุกคนบ้านพญาแบกแคนบ้านฮักน้องคอปเตอร์ บ้านฮัก
มาลูกดี
ทุก
บ้านฮักค่ะทุกๆบ้านค่ะทุกๆชมรมนะคะที่ไม่ได้เอ่ยซื้อขอบคุณในหลายค่
ค่ะ
ครับที่สำคัญ
ะ
เอา
นะครับขอบคุณพ่ออาร์ต500โอนให้ไก่กนกพลครับ แม่นปะ
แปด
แม่นปะ
เพิ่นมีหอดบ้านแฮกพญาแบกแค้ม
เออ
กูกะสิเฮ็ดคือกันแหละ
บ้าน
บ้านแฮกพญาแบกค่อยกูสิเฮ็ด
อ้าว หน้าเวทีบนมาให้ว่าหีว่าไฟสามมองไปทั่วชีพทั่วเดียน นี่ยุนี่กับสารนี่ออกไปในกับสารหลักเมืองแมวบอกเนี่ยกับอุ้ยเนาะ
เอาจะเป็นหยัง ค่อยมันมาเป็นขั้นหนาเกลียดเลยเด้
นี่
เออบาดมึงบอกเอิญเด็กน้อยเขาเอิญหยังสั่น
บักหำ
เออ คันค่อยหนาเกลียดเขาเสียเอิญเห็นหยังเนาะ อุ้ยบอกไปที่ไปทัวพี่น้อง
เอาคุณครู่เบากับพี่กับน้องครับผม
พี่น้องเอ้ยตั้งแต่มาเป็นคู่นี่ปวดหัวปวดจิตปวดใจแต่ละมือแต่ละเม็ดวัดจันทร์ฮอดวัดสุกข่อยว่าอยากไปฮอดลองลำลองเลียนข่อยเห็นหนาเด็กน้อยแล้วข่อยเมีย หันมาแจกนมโรงเรียนมาสั่นยังเมื่อแรกเลิกโรงเรียนมาสั่น บ่เททีมน้ำพรท่าเขาเมื่อให้หมาหน่อยกินแม่เด็กน้อยสู้มือนี่จะเป็นจังได ก็ข่อยสิหูแจ๊กข่อยค่อยเฮ็ดดอกแหว สู้มือนี่ก็ว่าเป็นอันสอนดอกพี่น้องเอ้ยคู่ข้าอยากแต่น้ำลงคลิปเลี้ยว เมื่อใดบ่ได้ส่งคลิปพี่มากนี่คือจังแบบข่อยบ่ได้เฮ็ดหนังโลดนะหัว โอ้ยหาผากมึงไอ้นกกุละตื่นเบิดเด็กน้อยกระได แม่ก็บ่ให้ซุ่มให้เสียง
เนี่ย อะไร
เป็นเด็กเป็นเล็กนะเห็นครูยืนอยู่ทำไมไม่รู้จักไว้
ทำไง
ก็สวัสดีคุณครูสิ
ทำยังไง
นี่สวัสดีค่ะอย่างนี้นี่
เจริญเจริญเถอะลูก
มันตัวกูไหวตัวสัตว์เด็กน้อยช่วนี่เบื้องเรามัดหัวดีก็คอยบอแต่งตัวยังไงอีกเนี่ย
อะไร
โอ้ยชุดนักเรียนอะไรเนี่ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยทำไมไม่รู้จักซักออก
มันซักไม่ออก
ทำไมมันถึงซักไม่ออก
มันถือกยางกล้วย
โอ้ยมันก็สิเลนคักเลนแน่จนว่าเห็นว่าถือกอย่างกล้วยปะนั่นเนาะ มาเงือดมางอแท้ นุ่นดูสินุ่นนุ่นนุ่นดูสิ
อะไร
บอกแล้วเป็นผู้หญิงนะอย่านั่งขัดสมาธิเห็นไหมเนี่ยมันเนี่ยมันตุ้มมองมันด้านแล้วเนี่ย
มันนั่งพับเพียบไม่ได้
เอาทำไมถึงนั่งพับเพียบไม่ได้
มันเขย่าไฮโลไม่ถนัด
ฝากมึงไอ้หนอ นี่
อะไรคะ
นักเรียนโรงเรียนไหนเนี่ยโอ้ยดูสิ
เรียนสีธาตุ
แต่งหน้าแต่งตาไม่ได้เลยเนี่ย
ทำไม
นี่แต่งหน้าแต่งตาสวยๆเหมือนครูหน่อย
ต้องไหนสวย
นี่ดูสิครูสวยไหมนี่
โอ้ย ถ้ามีโรงเรียนอื่นกูไปเรียนโรงเรียนอื่นแล้วค่ะ
เอา ทำไมไม่เรียนโรงเรียนนี้นี่ครูออกจะสอนดีสอนเลิศเนี่ย
ศรีธาตุวิทยาค่ะ
สีท่านวิทยามึงเนี่ยเหรอข้ามทางไม่ผ่านทางม้าลายเนี่ย
ทำไม
เอ้ารถแก่อ้อยถ้าจะเบรกก็เบรกใส่หน้ามือหรอกกูว่า นี่
อะไรคะ
พอดีแหละวันนี้นี่คุณครูจะมาสอนนี่เห็นไหมนี่เด็กๆนักเรียนก็มาเยอะนี่เห็นไหมอุ้ยถ้าวันนี้กูเอาสปริงบอร์ดมานี่กูได้เงินหลายบาทแล้วนะ เด็กน้อยเยอะขนาดนี้นี่ กูว่ากูจะเซาลำแล้วแหละ กูจะไปทำสปริงบอร์ดกับสไลเดอร์แล้ว นี่พอดีแหละวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนนี่
ค่ะ
น้องๆหน้าเวทีนี่เด็กๆนี่ก็จะได้ความรู้ไปด้วย
ค่ะ
วันนี้โอ้ยมึงสิโจกยี่หยังเดี๋ยวดี มันจะเป็นกูเบิ้งแง่นี่
มันคันค่ะ
มันคันก็รู้อยู่คันแดกทำไมไม่ไปเกาข้างล่าง
บ้าเลย ตัวอย่างไปห้อนก็เศร้าคันสิ
ถ้าทำยังไงมันก็จะไม่เชามันก็จะไม่น่าเกลียดนี่
ยิกเอา ตอนเสาร์อาทิตย์หนูไปนากับพ่อหนูไปลงสาบหอยคันมันก็เลยคันค่ะ
โอ้ยเด็กเด็กรักครอบครัวเด็กกตัญญู
ค่ะ
เนี่ยฤดูหนาวเนี่ยมันหนาวแล้ว
ทำไมคะ
ทำไมไม่รู้จักไปซื้อน้ำมันมะกอกมาทาผิวหน่อย
อ๋อเชยมากค่ะอยู่บ้าน ตระกูลหนูไม่เคยใช้น้ำมันมะกอกทาผิวค่ะ
อ้าวแล้วใช้อะไรทาผิว
น้ำมันเครื่องค่ะ
มันติว่าสิบ่ออกคอดขาผุดตี เอาอย่างนี้
อะไรคะ
เดี๋ยววันนี้คุณครูจะสอนสะกดคำ
ได้ค่ะ
วันนี้ครูจะสอนสะกดคำนี่เด็กๆข้างหน้านี่พ่อ
เพราะ หนูมันเก่งอยู่แล้วหนูเก่งแล้วในห้องในหนูสอบได้ที่หนึ่งทุกปี
โอ๊ยก็ได้ที่หนึ่งสิ
ทำไม
พ่อมึงเอาเงินมายัดกูหน่อย อ้าว พร้อมนะคะ ต่อไปเป็นการสะกดคำจากนักเรียนหนูชื่ออะไรนะ หนูชื่ออะไรหนูครูลืมถามชื่อ
แพรวาค่ะ
ฮะ
แพรวา
อุ้ยแพ้บ้าพนันหนักวันผ่าฮีมอน จะได้จากบาแพ้บ้าอ่ะคำแรก
ค่ะ
พอเพิ่งสระอีอ่านว่า
ผี
ออ่างสระอีอ่านว่า
อี
กอไก่สระอีอ่านว่า
กี
หอหีบสระอีอ่านว่า อ่าน หอหีบสระอีอ่านว่า อ่านนี่ครูสะกดให้เนี่ย หอหีบสระอีอ่านว่า เอา คำว่าหีเนี่ยมันอ่านยากซะที่ไหนเนี่ย
มันเป็นคำไม่สุภาพ
อะไร
มันเป็นคำไม่สุภาพ
เอาถ้ามันไม่สุภาพมันจะให้มาสะกดทำไม
ข้ามไปเลยไม่ได้เหรอ
เอาข้ามก็ได้ คอควายสระอำอ่านว่า
คำ
กอไก่สระอำอ่านว่า
กำ
หอหีบสระอำอ่านว่า ตอบครูไม่งั้นติดศูนย์นะ หอหีบสระอำอ่านว่า แค่คำว่าหำมันยากแล้วเนี่ย
แม่ไม่พูดคำหยาบ
ไม่พูดคำหยาบ
ไม่พูดคำหยาบคำว่าหำว่าหยีไม่พูดเลย
มึงพูดหมดแล้วค่ะโอ๊ยเอาคำใหม่งั้นเป็นคำสะกดดีกว่า
ค่ะ
สอเสือ วอแหวนยอยักษ์สออัวยอ ครูเนี่ยครูเนี่ย สออัวยอนี่ครูนี่ครูนี่
คุย ใช่ไหมคะถูกไหม
สิมาคุยอย่างอีก
อะไรก็สิ
สอเสือเนี่ย
ค่ะ
วอแหวนเนี่ย
ค่ะค่ะ
ยอยักษ์เนี่ยอ่านว่าเนี่ยครูเนี่ย
คุย อะไร หนูได้กี่คะแนนคะ
มึงติดลบ10ค่ะ
ติดลบอะไรก็หนูอ่านให้อยู่เมื่อกี้
สอเสือบอแหวนยอยักษ์อ่านว่าสวยค่ะ
ไหนสวย
นี่ค่ะทุกตรง
ทำไมไม่ชี้ใส่หนูล่ะ ถ้าชี้ใส่หนูหนูอ่านได้เลย สออัวยอชี้ใส่หนูสิ
กูขอโทษอ่ะใหม่
ค่ะ
คอควาย
ค่ะ
บอแหวน
ค่ะ
ยอยักษ์อ่านว่า
สวย
บัดจี้เสียกูมันคือบากูควาย
ถูกไหม
บักกูสะกดให้มันคือบามันสวย
ถูกไหม
คอควาย
ค่ะ
บอแหวน
ค่ะ
ยอยักษ์อ่านว่า
คุย ถูกไหมคะ
กูเริ่มจะได้อยากกินยาละละเดี๋ยวนี้ เด็กพวกนี้นี่ ไม่รู้จักกาลเทศะ
เอา หนูอันดับหนึ่งภาษาไทยนะคะ
เอาอันดับหนึ่งภาษาไทยเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทดีเหรอ
ขับเสภาค่ะ
มึงเกี่ยวอีกอย่างกับหนูขับเสพาได้เหรอ
ไม่ว่าจะขับเสภาขับมอเตอร์ไซค์จักรยานได้หมดครับ
มึงจะมาร่วมกันอย่างขับเสพากับพ่อขับเสพาขับจักรยานขับมอเตอร์ไซค์มากับคนละขับขับเสพาหมายถึงร้องเพลง
ค่ะ
เอาถ้าลองถ้าขับเสพาได้ขับให้ครูฟังหน่อย
ไม่ไงคะ
อ่ะแล้วมึงว่ามึงร้องได้ยังไงนั่น งงขึ้นไปแต่งานตัวเนาะ ครูนึกถึงหนังช่องเกียรติวันเสาร์อาทิตย์
มา อะไร
เสียงดีเสียงเพราะเดี๋ยวครูส่งไปเลยศิลปะหัตถกรรม
ทำไม
เอ้าหนูเสียงเพราะยังไงหนูต้องได้ที่หนึ่งแน่นอน
จ้ะ
เอ้ยลำต่อแล้วเร็วขับต่อ เสียงอะไร
ขอโทษกับหนูตด
เมียงทั้งห้องทั้งโต๊ดแบบนี้ ถ้าหนูร้องไปอีกนี่คิดถึงหนังเรื่องนั้นเลยนะ
เรื่องไหน
มะหมาสี่ขาเลยนะ
มาจะก้าว หมดไป
ไม่เอาบทไปเอาบทตอนนี้เนี่ย ไม่เอาบทไป เตะหมาเห็นกูเนชู ไม่เอาบทไปเอาบทนี้แหละตอนนี้
มาจะก้าว ตอนนี้ เทพไทย สิงสู่ อยู่พึกษา แถม ไทย ใด จบแล้วค่ะ
เอ้าทำไมจบจุดพุทธอย่างนั้น
มันไม่เห็นเมียมัน
อีผากมึงเอ้ยเนาะกูก็เป็นมึงสีเก่ง จะได้จะเขียนใช้มือกูไม่เป็นแสกแล้ว
เก่งเก่งแน่นอนค่ะถ้าเขียนใส่กูเก่งแน่นอน
ก็บอกหูจักเตรียมพร้อมนะหญิง
เตรียมพร้อมอะไรคะ
เอาเตรียมพร้อมต่อออกมาครับเสผ้าให้พี่น้องฟังมวนๆนี่จะมาเขียนใช้มืออย่าง
ขับเสภาจังไหนแต่จักรยานกูกระล่มอยู่ห่างเสีย
หาทางมึงเอ้ยเนาะ
วันนี้นี่ รู้สึกดีอกดีใจ
ทำไมถึงดีอกดีใจ
ได้มา เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางศรีธาตุ
จ้า
วันนี้หนูแพรวา
บุ้ยกวนไผ่แพ้ว่าพนักงานไผ่ฮีมอนเน่า
ชื่ อเล่นชื่อแพรวา
ชื่อจริงๆ
อีแพรวา
อ๋อเป็นฝรั่งด้วยมีอีข้างหน้า
นามสกุล
นามสกุลว่า
เจริญวานิชพิชิตการหารเดโชพโนกุลอรุณทรกระจรจัดประสิทธิ์ผลนะ
นะอะไรคะ
จะ
เอามันนะมันคือมันนะจุดพุดเถอะ
กะ
นามสกุลเดี๋ยวไอ้ถามนะค่ะ
ยัง
บัตรไปเฮ็ดนามสกุลบอกอันหมวดทะเบียนเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นใส่บัตรใหญ่คือบัตรน้อย
เฉพาะชื่อเนี่ยบัตรเดียว
นามสกุลล่ะ
นามสกุลอีก2 บัตรค่ะ
มีคนยังถือบัตรประชาชน3 ใบพุ่น
เพราะว่า ปกติแล้วคนเราก็นามสกุลอันเดียว
ค่ะ
สั้นๆอันเดียว
ทำไมนามสกุลเธอถึงหลายอันจังคะ
แม่กูหลายผัว
หามึงเอ้ยเนาะก็คือบาร่วมใส่กัน
ใส่กันไงเมื่อกี้นี่ไง
ก็ร่วมมาหลดแม่บ่ต้องไปเว้าแง้วแพรวา ลอกอลอ
อะไรอะไรรอกรอ
ลูกกะลี
แม่งไม่เก่งเหมือนแม่กูหรอก
มันยังเอามาแอบเสยอยู่เนาะ เสือกจักเสีย
เมื่อนี้เวลา เพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เลิกตี 3
โอ้ ขอได้ฮอดปานนันติ
บอกกูคิดว่า
คิดว่าจะไหนเจ้าของก็สิได้เดินแท่งค่ะดิ
จะได้เดินทางไกลพี่น้อง
ไปใส่
ปีกตัวมาหาพี่น้องย้อนว่าความคิดหอคิดถึงครับว่าอยากไปแต่ว่าก็ได้ไปเพราะว่าพุ่นจะไปพุ่นอำเภอสำโรงจังหวัดอุบล มืออื่นมีงานอยู่พุ่น
อำเภอได้เกาะ
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลติดเขมรพุ่นแม่
แป๊บไปรถใหญ่
ยัง
ขั้นมึงไปนี่เขมรบอกกล้ายิ่งปืนใหญ่มา
ไปยัง
พอดีมันเวิร์นมันบ่ลูกระเบิดเห็นหนามึงมันอวยขึ้นเลยแหม
อีห่าน จะได้จังวางสันไม่งานอยู่พุ่น
มึงไปตาย่านนะ
ค่ะไม่งานอยู่พุ่นบัดนี้ก็เลยมา ลูกๆน้องคอปเตอร์เพิ่นเทศไล่จอนจัด
ร้อยสัญจร
ออกมา ยัง
ไหลสัญจรมันเป็นจรจัด
ไล่สัญจร ไล่สัญจรออกมามอบความสุขให้พี่น้องทางอำเภอศรีธาตุ
ค่ะ
ก็เลยมาปีกตัวมาจังหน่อยจากหลังจากนี้แล้วเสร็จจากนี้แล้วนี่ก็จะไปเดี๋ยวให้มันเราเบาทษแล้วกัน เอาจากหลังจากนี้ก็จะไปต่อนะคะ
ค่ะนะคะ
เพราะว่า บอกอย่างเราบริยินตอนนี้ก็เลยเบรกกันเล่าอย่างน้อย แล้วจากนี้ก็จะไปขอบคุณมื่อนี้ขอบคุณแม่แม่น้อง บ้าน แม่ไม่
ตั้งสติ ตั้งสติ
โบกเดียวนึงก็จะรั่วคักแน่แต่ <laughs> ไม่ได้ขอบคุณบ้านฮักน้องคอปเตอร์บ้านฮักลูกดีขอบคุณคุณย่าเอ็นเยอรมันด้วยนะคะย่าเอ็นเยอรมัน
น้องคอปเตอร์ แล้วก็แม่เจี๊ยบแม่นิชาแล้วก็แม่แม่ทุกท่านนะคะ
ย่าแม่เจี๊ยบแม่เนซ่า แม่เอาบ่มาจากแม่ติมือนี่
มื่อนี้พ่อแม่เพราะว่าเพิ่นลาบแล้วได้สองอีพี่นั่น
ผมไม่ได้จักบาทจับห้าตัว
กูกับมึงเป็นมิตรสาชีพเดี๋ยวเพิ่นเลยลาบแล้ว
ขอบพระคุณพี่น้องอะไรขอบคุณพี่น้องบ้าน ป่าเล่า
ป่าเรา
พี่น้อง
อุ้ย ขั้นบ่มีป่าอยู่นี่มันกูจำซื้อบ้านบ่ได้แล้วกูบอก
พี่น้องบ้านป่าเล่าให้ความหักความเมตตาแก่ไล่คอปเตอร์
ค่ะ
สัญจร EP 1แต่แบบ
เป็นไงอันควักเข้าล่องแปลวเงินเจ้าสิกล้าโดดบ่
มัน เขาต้องเบิ่งได้เขา รางวัลอยู่ในมือเพิ่นมันเสี่ยงกับการโดดท่านบ่
แม่ข้าไหนมุคอยโดดต้องใบแดงๆสองใบนี้ มันเป็นตาโดดบ่โดดบ่โดด หนึ่งสองสามไปรวดสัน นี่ ขั้นได้ลงมาแล้ว ไม่ตาหมาบ่มาหอนดีแต่ว่า อย่าไปนั่นเด้อพี่น้องเด้อไม่กับลำโพงมันบ่ถือกัน ขอบคุณค่ะโอ้ยจะได้จะได้ใบแดงเนาะ
ขอบคุณค่ะ
นั่งอยู่นี่ไม่พูดได้ให้อีกพูดละเศร้าเนี่ยตี ไม่หยังบานอีนั่น โอ้ยนักกลัวมัน อึ้งบืนคู่ โอ้ย
โอ้
เมมันบาด
เมียจะบ้านมัน โอ้ย แต่ละมือละยางขอบคุณ ย่าเท่าน้องคอปเตอร์ โอ้ย
ไปจังไหน
อีหลีนี่แต่ปวดขามานี่เฮ็ดยังเกือบลำบาก
เอาไปจังข้างบางสัน
ปวดขาไปหาหมอเขาก็ว่า
ปวดขาไปหาหมอเดี๋ยวจะฝ่าให้กูคืนก่อน
ยังอยู่บ้าน
ปวดขาไปหาหมอน่ะหมอว่าจังไหน
เอาหมอว่าเป็นโรคเกาต์
หมอว่าเป็นโรคเก้า หมอห้ามยังว่าบาดนี่
ห้ามกินไก่
นั่นล่ะฟังคำหมอไว้สัตว์ปีกนี่ห้ามกินแม้กระทั่งเครื่องบินบินไกลก็ห้ามกิน
นี่จะได้จังหวะฉัน
เอาเครื่องบินมันไม่ปีกเนาะ
เป็นใจเห็นมึงเห็น หลวงพ่อย่างบินบาทมึงก็ติอยากก็แบบนี้ ไปหาหมอห้ามกินไก่ที่แรกก็ว่าที่ห้ามว่าที่โอ๊ตแล้ว
ไม่ เป็นอย่างคืออดบ่ได้
ผู้ชายเลยซื้อข้าวมันไก่มาฝาก
อ้าวเห็นผู้ชายดีก็ขับบาหมอบาดนี้
บัดนี้พอผู้ชายเขาซื้อข้าวมันไก่มาฝากกูย่านเขาบ่หักกูเลี้ยหอดกองโฟม เพราะถ้ากูกินแล้วเขาหนีจากกูกูนอนไห้อยู่ผู้เดียว
โอ้ยสำหรับพี่น้องผู้ชายซื้อข้าวมันไก่มาแปลกเลยไห้ห้ำฮ้อนน้ำเขา
กูปวดขา กูนอนใจอยู่ผู้เดียวยามยางไง ลุกขึ้นโอ้
ไปยัง
โอ้โอ้ โลกเก้าอีแม่โลกเก้าเพิ่นหามหลายอย่างหามกินสัตว์ปีกหามกินยอดผักยอดหยัง
แหม
มู่เจ้าขันเจ้ามู่เจ้าเป็นเด้อ
เป็นยังบอก
ขันมีโอกาสได้เป็นมาว่าเป็น
โอ้ยจะได้เพิ่มให้สิไม่อยากเปลี่ยนโลกเก้าเนาะ
เนี่ย อย่าเป็นเลยค่ะได้โรคเก้าได้แค่ปวดได้โรคสิบตายอันแท่นบ่เหลืออย่างนี้ นี่ฉะนั้นขันผู้ใดมีโอกาสได้เปลี่ยนไปศึกษาซะก่อนจังเปลี่ยนได้อย่าพาไปเปลี่ยนซุ่มซีซุ่มหาเด้อ
เอาบัตรโลกเก้าก็ได้ศึกษา
ศึกษาตอนมันปวด
บัตรเบาหวานกูตรวจเลือดซื่อๆก็คือมาเปลี่ยนฉันนะ น้ำตาลกูก็บ่ได้กินหลายแน่
คันเป็นเบาหวานคนเฮานี่คันเป็นเบาหวานเนี่ยมันสิบ่เป็นโรคเดียวเด้
เอามันสิเป็นจักโรค
มันสิไปเอื้อนความดันมาเป็นหมู่
ความดัน
เป็นเบาหวานแล้วบ่มีหมู่เอื้อนความดันมาเป็นหมู่
ไปเอิ้นความดันมาเป็นยังไงต่อบัดนี้
พอจะมาอยู่น้ำกันแล้วตีกันได้บัดความดันกับเบาหวาน
อ้าว
ความดันกับเบาหวานตีกัน
ไผมาแยกบัด
ไทรอยด์บัด ไทรอยด์มาแยกบ่ลองไปหาหมู่เด้แค่นจะลอยอยู่คอ
แหง
คันมีโอกาสได้เป็นอย่าเป็นนะแม่นะ
อย่าเปลี่ยนพ่อแม่แห้งเปลี่ยนหลายแห้งเมีย แต่กูก็อยากหูอยู่ดอก
เป็นยัง
อันมะเร็งนี่นะ
เป็นยังเรื่องเป็นยัง
เอาไปตรวจจะได้จังว่าเป็นมะเร็งบัดกูอยู่เฮือนเบิดปีกูบ่เคยได้ยินจากเทียว่ากูเป็นมะเร็งนี่แม่ ไปตรวจเป็นกับหมอจะได้หมอจะหูจักสุยางสุแนวแท้หันแม่
การเป็นโรคเป็นไข้นี่พี่น้องรักษาสุขภาพ คันพี่น้องบ่อยากเป็น
ให้เฮ็ดจังไหน
บ่ต้องตรวจ
เนาะ เมียนเป็นท่วม
บ่ต้องตรวจคันบ่ตรวจก็บ่เป็นท่านแหละ ลองอยู่บ้านนี่แข็งแรงคืออย่างนี้
อยู่บ้านแข็งแรงพ่อไปหาหมอ
ชี้จัก เป็นโรคคุณยายเป็นเบาหวานนะความดัน ว่าเป็นแต่เป็นได้ยี่นี่
บัดยามอยู่เฮือนแยงมาสันเตี้ย
คน
แยงมาสันแยงเอาแยงเอาบัดพ่อหมอบอกว่าเป็นโรคเก้า
จักปวดบ่ปวดติ
จะปวดว่าปวด เอ้า
แล้วไปลากูบ่มีแนวเว้าได้เหมือนได้สิเว้าได้แต่บัด
เดี๋ยว อย่าแป้วกูเริ่มสังเกต
ยัง
แต่สัญลักษณ์โรงเรียนไหนหันหลังด้วย
สีธาตุวิทยา
หันหลังด้วย
สีธาตุ
หาทางมึงเอ้ย
สุดลูก
สุดลูกมาเอาสุดลูกมาใส่
กลับขึ้นไปแล้วจะให้กู ขอบคุณ
มันก็จะได้ให้กัน
ให้ต้องมันเปลี่ยนของเขา
จะมาถึงอย่างกล้วยอีหลีเนาะ
เตือกอย่างกล้วยขอบคุณพี่น้องสุภาพทุกคนเด้อขอบคุณรางวัลน้ำใจให้มา40 บาทใส่ค่าเลขเขามืออื่นแหละ ขอบคุณคือไม่พัชรีเพิ่นเบิ่งนั่นแหละ
เอาหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พ่อ ซับนี่แหละขอจะซื้อขอบ่ให้เงินอย่าเฮ็ดหลายหลาย เจ้าเอาเงินแม่มุกข่อยเด้าแต่ดีจะมาฮอดตีห้าก็ได้อีก ขอบคุณค่ะซื้อ
ขอบคุณหลายๆ เอาเถอะ
ให้สามเทื่อกันแต่เจ้าท่านได้เมาผู้เนาะ
เอาขอบคุณ
เดี๋ยวนี้จะเห็นแก้วเราขาวสามแก้วเราเดี๋ยวนี้คอยว่า
สา
ไม่หยัง
สมมติว่าขันมาอีกรอบหน้าขันกูใส่สุดแบบนี้กูจะเป็นตะเบิงบ่
เจ้าใส่มันบ่เป็นตะเบิง
ไม่ยัง
เป็นตะขี้เดียด
ชีวิตบ่เคยได้ใส่สุดงามๆกับเขาจักเทีย
เอาถ่าใส่เทื่อเดียว
เทียได้
เทื่อเพิ่นแต่งให้ในโลงพุ่น
อย่างเลยเอา
แต่ว่าขันสีใส่ตอนอยู่ในร่วงเขาหามใส่ผ้าไหมเด้มันเผายาก กำนันแพ ภูมิลำเนาเกิดอยู่ที่
อำเภอศรีบุญเรือง
จังหวัดหนองบัวลำพู
แต่งกูไปตายแล้ววันกูของก็เป็นโรคเก้านี่กูตายไว้ว่าแต่ฮัน
มีเมียมาทั้งหมด888คน
จะได้จะมาเนี่ยเขาไล่ชดแต่บึ้มๆจะได้ไปเบาเลี้ยงเมีย
เฮ้ยยังไม่เป็นไรญาติแขกแต่เจ้าของมีผัวแปดคนกูยังบ่แปลก
เอ้า มึงจะหาบอกไปตัวด้วยสา
เอาไล่สดมานี่เบิ้งฟีนมานี่
ไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลก
แม่นเมียกูเห็นซะเนาะว่ากูได้เงินไป
เอาเมียเห็นแล้วมันเกี่ยวอีหยังกับการได้เงิน
เมียกูหาเงินเก่ง
โอ้พ่นขยันหมั่นเพียร
เอา
บ่เสียงไปใส่มันหาเห็นหมด
ทางมันคือเมียกูตัว
ไม่หาว่าจังใส่กวานเนาะเยย
เอาบัดนี้
กูสั่งมาเพื่อนประเภทนี่
ไม่หยัง
ประเภทกระนั่นแพ้ประเภทอีสานนี่สั่ง
สร้างมุกกูเห็นหยัง
สั่งซุ่มกระเทยเอาเมียนี่สั่งอยู่กับเบียร์ครับซะ
เอากระเทยก็มีควายตัวนี้แม่
โอ้ยห่านี่เนาะ สร้างกระเทยเอาเมียก็ดีก็ผู้ชายเอาผัวอยู่ดอก เอ้า มึงอย่านะมึงอย่านะกูปล่อยสุรินนะมึงกูได้เงินแล้วนะ มึงกูพร้อมขับรถไปเบิกเสียงแก้วแล้วนะ
<laughs> แต่พระเอกเสียงเจียวกะละสองคนมาอะไรมาเนี่ย
โอ้ยล่าสองคนสองคนก็ว่าเป็นหยังดอกว่ามีซุ่มหนีเขาก็เล่นต่อได้
<laughs> สวดพี่น้องก็อ้าว
เดี๋ยวเบิกอีร่องกุหลาบ เดี๋ยวเบิกอีร่องกุหลาบแดงมาถึงว่าฉันขึ้นก็มาถือขี้
โอ้ยปิดไหมมันเนี่ยนะ สวดพี่น้องครับนะครับโอ้ ทุกกำลังแรงใจแรงใจพี่น้องเฮาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนถือว่าเล็กๆน้อยๆอยากให้พี่น้องของเฮามีความสุขบ่ว่าพี่น้องทั้งไลฟ์สดหรือว่าพี่น้องนั่งอยู่หน้าเวทีครับเล็กๆน้อยๆคำเว้าคำจาใดนะครับที่มันผิดพลาดแน่เว้าบ่ถึงหูแน่หยาบแน่เพ้อแน่นะครับก็ต้องขอขมาอภัยพี่น้องของเฮาสุขุสุขคนถือว่าเป็นการแสดงเด้อพี่น้องเด้อ